คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับเรื่องราวครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อในค่ำคืนหนึ่งของงานเทศกาลครับได้มีการจัดการแข่งขันนะครับเปิดร้านขายของนะครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยมียอดขายที่สูงที่สุดนะครับจะได้รับรางวัลนะครับแล้วรางวัลนั้นก็คือการไปพักออนเซ็นนะครับผมฟรีโอโหรีตั้งแผงลอยเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้บอกทีงานนั่นไปตั้งลงไปตั้งลงทางด้านพระเอกของเรานะครับอยู่คุงนะก็ได้เริ่มสร้างปาร์ตี้นะตามหาปาร์ตี้แล้วนะหาคนมาร่วมตี้เอออยากไปพักปีไงคู่แข่งกูมาแล้วเนี่ยเขาเลยได้ชวนเพื่อนร่วมชั้นของเขานะครับมาช่วยกันนะคิดแผนการตลาดนะมายเกตรงมายเกติงเนี่ยจัดเต็มมาเลยอ๋อ ทางเพื่อนของเขานะครับเนี่ยก็เลยได้ชวนน้องสาวนะครับแล้วก็แม่ของเขาเนี่ยมาร่วมแจมตีด้วยโอ้โหตีโคตรแจม <c oughs> ตีจำแล้วขอย้ายไปอยู่ตีเลยนะวะตีเต็มย่างตีเต็มยังอ <c oughs> ด้วยของที่เขาจะขายนะครับในงานเทศก,กาลนะครับมันก็คือลูกอมแอปเปิลนะครับนะหรือว่าแอปเปิ้ลชุบนะหรือว่าเรียกอะไรก็ไม่รู้กันนะ ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันเป็นอย่างเงี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยโดยการตลาดอนันแสนอัจฉริยะนะครับโคตรจะอัจฉริยะเลยนะครับนั่นก็คือให้แม่ของพวกเขาเนี่ยนะแม่ของพวกเธอเนี่ยอ่ายืนอมอมเลียนะแอปเปิลน่ะอยู่หน้าร้าน <c oughs> อะไรวะ <c oughs> แล้วประเด็นคนมันเป็นมุงดูดลย <c oughs> คนมุงดูแล้วก็ซื้อจริงะคะโคตรงงเลยเ <c oughs> ออขอซื้ออันที่เรียอยู่อันนั้นได้ไหมครับ <c oughs> <c oughs> นี่แต่แบบขายก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่แบบว่าไปล่วกก๋วยเตี๋ยวโชว์หน้าร้านเหรอ ลูกไเติเยวแล้วก็มาเลียเนี่ยแล้วปรากฏว่านะครับมันดันขายดิบขายดีต่างห่างอีกนะ ขายดีจนแบบว่าได้ที่หนึ่งของงานซะงั้นนะครับเพื่อนๆคิดดูดิมันขนาดไหนการตลาดโคตรตึงหลังจากที่ขายได้สักพักนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าทางด้านของคุณแม่เนี่ยอ่านะกกวักของเราเนี่ยอ่าเรียกซับย์นตัวเรียกซรัพย์เราเนี่ยอ่ะเรื่องมีคนมามุงนะลายล้อมเต็มไปหมดเลยอ่ะใกล้ชิดเกินไปด้วยบางทีนะนะเขาก็เลยตัดสินใจครับนะพาคุณแม่เนี่ยนะหนีไปที่หลังร้านนะหนีออกไปแล้วก็เข้าป่าเข้าดงไปเลยทีเนี้ยอ่ะหายวับเข้าป่าไปแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้วดูท่า ท่าทีนะครับนาะคุณแม่เนี่ยมันเหมือนจะแบบเบื่อลูกอมแอปเปิ้ลนะเบื่อแอปเปิ้ลแล้วไม่อยากกินแอปเปิ้ลแล้วไม่อยากเลียแอปเปิ้ลแล้วอ่ะอมมาทั้งคืนแล้วเลียมาทั้งคืนแล้วแอปเปิ้ลนะ่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าอากาศร้อนอย่างนี้อยากจะกินไอศครีมจังเลยแต่ว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตลาวาก็คงจะด,ดีไม่ใช่น้อยนะเตยก็เลยแบบอ่ะจำเรียงไปที่เพื่เองนะั้นเราก็เห็นแบบอุย๊ย มีไอติมช็อกโกแลตลาวาด้วยนี่เราพวกติดตัวมาด้วยเลยเนี่ยงานรู้ปะเราดูกันเราดูกันคุณแม่นะก็เลยได้แบบว่ารับประทานไอติมนะช็อกโกแลตลาวาจนแบบว่าไส้ลาวาเนี่ยมันทะลักออกมาโคตรเจ็มลองไปดูนะเพื่อนๆเมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมนะในช่วงวันแห่งความรักนะครับหรือว่าวันวาเลนไทน์นะครับที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ พระเอกของเราเนี่ครับนะก็ได้เดินทางนะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนคนดีคนเดิมของเราเนี่ยที่บ้านเลยแต่พอเขาเข้ามาในบ้านนะครับนะเขาก็ได้ยินเสียงดังโครมครามครับผมนะจึงรีบเข้าไปดูนะครับปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยกำลังหกล้มนะครับนะเนื้อตัวก็เต็มไปด้วยช็อกโกแล,ลตแล้วคุณแม่มึงแต่งตัวท <c> ำ <oughs> ไมคุณแม่แต่งตัวอย่างนี้ทำช็อกโกแล,ลตใครให้ใส่ <c oughs> อย่างนี้ฮะ่าใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวผมเ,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 เสื้อผ้าไปให้ครับ <c oughs> นะนะเดี๋ยวผมหาเสื้อผ้ามาให้ใส่ครับนะดูเหมือนนะครับทางคุณแม่เนี่ยจะทําแบบว่าช็อกโกแลตนะมันเพื่อสป라이พระเอกนะแต่ว่าแมงช็อกโกแลตไม่น่าสป라이์หรอกไอสป라이เนี่ยมันคือชุดมากกว่าโคตึง <c oughs> พระเอกเห็นอย่างนี้ครับเขาจึงทําหน้าที่นะครับเด็กดีนะครับนะ้ำที่เข้าไปช่วยเหลือคุณแม่ที่กาลังหกล้มอยู่นะครับนะเป็นคนดีจริงๆครับจิตใจเนี่ยออว่ามารีมากนะเห็นอย่างนี้นะเขาช่วยด้วยการที่เริ่มต้นจากการก็ไปกินหอยดังลมลดช็อกโกแลตครับ เว้ยนองงมรสช็อกโกแลตนะกินซูซูๆเลยซูตใหญ่เลยอะอร่อยนะกลัวคุณแม่เสียน้ําใจอุต่า์ทำช็อกโกแลตมาให้อ่าใส่หอยนองลมมาอย่างดีด้วยซูตใหญ่อร่อยอืมคุณแม่เห็นก็เปดีใจนะปราบปื้มเลยเห็นกินอร่อยเชียว S <S และจากนั้นครับผมเวลาก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งนะครับต่อมาพระเอกเขาเนี่ยนะก็ได้เห็นว่านะ่าอยากจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะมาติวหนังสือกันสักหน่อยเออก็เลยมาบ้านอีกครั้งหนึ่งขยันมาซะเลยนี่แต่ว่าดูเหมือนนะทางเพื่อนสาวของเขาเนี่ยก็ไม่อยู่อีกแล้วนะนี่เองจะไม่อยู่บ้านดูแลมึงดูแลแม่บ้างเลย <laughs> หาเรื่องไปเที่ยวตลอดเนี่ยโอ้ยแย่งจริงอะกลับบ้านมาดูแลแม่มึงบ้างนะ <laughs> ดนอะไรบ้างไม่รู้เนี่ยอ่าแล้วเขาเนี่ครับก็ได้พบว่าคุณแม่เนี่ยครับได้แต่งตัวเป็นเมดนะโอ้โหรอพระเอกอยู่ด้วยแล้วเธอเนะครับก็บอกกับพระเอกอีกนะครับว่าในท่านสั่งมาได้เลยค่ะว่าอยากได้อะไรฉันจะทำให้พระเซลดร <c oughs> มีขเขาาื่อนว่าแรงใจมาแรงใจมาเลยอ่าพระเอกของเรานะครับอ่าก็ไม่รีรอนะ เห็นว่าโอ้คุณแม่เนี่ยปฏิบัติดีมากเลยบริการดีมากนะให้ไอติมเป็นรางวัลไอติมด่พวกมาด้วยเนี่ยให้เป็นรางวัลไปซะรถเดิมด้วยรถช็อกโกแลตลาวาที่ได้ชอบนะใส่เข้าไปซะนะตอกเข้าไปนะคุณแม่กินนะที่เหลือก็นะเพื่อนๆไปตามดูต่อกันเองนะวางอยู่ใต้คลิปเลยดูกันได้ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม